สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี วันคล้ายวันสถาปนาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล และพิธีส่งมอบตำแหน่งคณบดีลำดับที่ สาม ภายใต้ธีม Composing the Future: A New Score for Mahidol Music
ขอกราบขอบพระคุณจากหัวใจ สำหรับทุกสิ่งที่พี่ได้สร้างสรรค์และมอบให้กับพวกเรา และก็ขออำนวยพรให้พี่ใหญ่ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จในทุกเส้นทางนับจากนี้ค่ะ
ไม่เคยมีวันไหนเลยที่ไม่อยากมาทำงานที่ดุริยางคศิลป์ เพราะว่าเจอทุกๆคนนะครับ มันเป็นเหมือนกับ พลังที่เติมชีวิตผมอะ เวลา เป็นของขวัญที่มีค่าครับ ที่พวกเราทุกคนจะให้ซึ่งกันและกันได้ เพราะว่า เวลาในท้ายที่สุดมันจะสร้างความทรงจำ ที่อยู่ตลอดไป ความสำเร็จนะครับ มันไม่ใช่การที่เราขึ้นไปอยู่ยอดสูงสุด แต่มันคือการที่เราทำมันไปด้วยกัน เพราะว่าผมไม่เคยเหนื่อยจากการที่ทำงานเลย เพราะว่าทุกๆคนช่วยผม ในการที่เราจะสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ความยากลำบากมันไม่ใช่กำแพงครับ แต่มันเป็นบันไดที่จะทำให้เราก้าวข้ามไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าทุกครั้งที่เราเจอปัญหาครับ เราเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเจอไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามในวิทยาลัยเนาะ พวกเรารักกันมากขึ้นทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหาใหญ่ๆนะครับ ทุกคนนะครับคือ เป็นคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้ที่เนี้ยสำหรับผมมันไม่ใช่ที่ทำงาน แต่ว่า มันเป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนครอบครัว ขอขอบคุณครับที่เดินทางมาด้วยกัน แปด ปี มันเป็น แปด ปีทองสำหรับผมที่ผมได้มีโอกาสใช้ชีวิต ซึ่ง ถ้ายังเป็น composer อยู่ แปด ปีที่ผ่านมาของผมมันก็จะเป็น แปด ปีที่ผมทำงานนะครับ ก็ไปตามวงออเคสตราต่างๆ ไปเล่นคอนเสิร์ต ไปทำนู่นทำนี่ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนชีวิตผม ก็ แปด ปีที่เราอยู่ด้วยกันครับ มันจะเป็น Infinity ปีที่เราได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าทั้งหมดนะครับ มันจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปนะครับ เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นของขวัญที่ล้ำค่านะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันให้เวลาซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บทุกเวลาที่อยู่ไว้ เพราะว่าเวลามันจะผ่านไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันผ่านไปแล้วมันกลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเวลาของเราให้ดีกับทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าที่เนี่ยครับ เป็นที่ที่มีความหวังมากๆ แล้วก็เราจะช่วยกันเปลี่ยนแปลงที่นี่ให้ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงประเทศของเราให้ดีขึ้น ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ใหญ่ของพวกเราด้วยครับ ดรณรงค์ คำเจริญครับผม ขอบพระคุณครับ สัญลักษณ์แรกของการส่งมอบตำแหน่งนะครับ พี่ใหญ่จะเป็นผู้มอบเสื้อดีนหมายเลขสามให้กับคณบดีท่านที่สามของเราครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับผมการที่องค์กรจะประสบความสำเร็จได้ นอกจากจะต้องมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์แล้ว การสอดประสาน ความสามัคคี และการทำงานเป็นทีม ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จเช่นกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ดรปิยวัฒน์ หลุยลาภประเสริฐ คณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์คนที่สามครับ กัปตันผู้นำทีมคนใหม่ของเราครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
จริงๆมีแคนดิเดตถึง สิบสอง ท่านนะฮะ แล้วแต่ละท่านก็เก่งคุณภาพคับแก้วทั้งนั้นเลย กรรมการสรรหาก็มีความยากลำบากในการพิจารณา ต้องบอกว่ากรรมการสรรหาชุดนี้ก็มี risk appetite ค่อนข้างสูง เพราะว่าท่านอาจารย์หลุยเนี่ยมีอายุน้อยกว่าคนอื่นเพื่อนเลย แต่หลังจากฟังวิสัยทัศน์ของท่าน แล้วก็เห็นความตั้งใจที่ท่านต้องการที่จะเข้ามาพัฒนา แล้วก็ยินดีที่จะทิ้ง position ของตัวเองที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา เข้ามารับงานนี้ โดยแม้จะเงินเดือนจะลดลงไปเยอะนะฮะ ท่านก็ยินดี กรรมการสรรหาก็มีความเห็นเป็นเอกฉันท์นะฮะ ที่จะให้ท่านคณบดีปิยวัฒน์เนี่ยเข้ามารับหน้าที่ที่จะพัฒนาสิ่งที่ท่านคณบดีณรงค์ได้ทำไว้อย่างดียิ่งแล้วต่อกันนะฮะ แล้วก็หวังว่าท่านคณบดีณรงค์ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้ แล้วก็ยังสามารถที่จะสานต่อภารกิจสำคัญสำคัญที่ทางวิทยาลัยดำเนินการเอาไว้ต่อเนื่องไปนะฮะ ก็ขอพวกเราปรบมือต้อนรับให้ท่านคณบดีหลุยด้วยนะครับ
ด้วยความรู้สึกก็คือเราเป็นศิษย์เก่านะครับ ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาในฐานะเป็นคนหนุ่ม ก็อยากจะเชื่อมทั้งคนรุ่นก่อน คนรุ่นผมเองแล้วก็คนรุ่นหลัง ซึ่งเป็นสะพานทอดไปสู่เสียงดนตรี ผมมากับธีมในเรื่องของ Towards the Future นะครับ Rethink Rebuild Recreate นะครับก้าวสู่อนาคตทบทวนสร้างสรรค์และก็ต่อยอดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมานะครับในฐานะศิษย์เก่าว่าตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยตั้งแต่ปี สามสิบเอ็ด ปีแล้วใช่ไหมครับเรามีหลักสูตรที่ครบนะครับ เรามีความน่าเชื่อถือในระดับสากลก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรณรงค์นะครับที่ช่วยเราให้ไปสู่ คิว เอส Ranking ที่ที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็เราก็มี Space of Freedom คราวนี้ผมก็เริ่มจะ rethink นะครับว่าหลักสูตรที่เรามีมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ผมเรียนเมื่อประมาณ สิบห้า ปี สิบ สิบ กว่าปีที่แล้วนะ สิบห้า ปีที่แล้วก็มีความรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยเรากลับมามันยังคล้ายๆเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็อยากใช้ความรู้ความสามารถนะครับมาช่วยให้ให้มาพัฒนา curriculum ของเรา เวลาผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า professional development funding เช่นว่าอาจารย์คนนี้อยากจะไปเวิร์กช็อปที่ Midwest สมมตินะเราก็อาจจะมีการกลุ่มของการพัฒนาอาจารย์รวมถึงบุคลากรที่ไม่ใช่อาจารย์สายวิชาการเป็นสายสนับสนุนเช่นเดียวกัน อยากจะเพิ่มตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ทุกคนพูดถึง Southeast Asia แต่สำหรับผมผมมองว่าเราอาจจะต้องมองภาพให้เป็น leader ของโลกใบนี้ไปเลยนะครับ ก็พยายามคิดถึง vision ที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จากโรงเรียนดนตรีเนี่ยให้มันเป็นศูนย์กลางระดับระดับโลกเลยนะครับ ในด้านของนวัตกรรมการสร้างสรรค์นะครับ Bolder Action นะครับ ก็คือเรื่องของการที่จะสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆ บางทีเรา จะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็จะมีความรู้สึกว่าจะเปลี่ยนดีไหมใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามีความกล้ามากขึ้นแล้วในความกล้านี้เป็นทีมในมหิดลของเรามากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ดีมากขึ้นนะครับ Broader Impact ก็อย่างที่เมื่อกี้คิดว่าก็คือจาก Thailand เอเชียสู่ระดับโลกเลยนะครับ ต่อไปนี้เราจะต้องสร้างโมเดลของเราเองนะครับที่ทุกๆที่เนี่ย จะสามารถมาเรียนกับเราได้นักศึกษาต่างชาติที่ไม่ใช่แค่ นักศึกษาจากจีนใช่ไหมครับ แต่ว่าจากทั่วโลกเลย เราจะต้องเริ่มคิดในการ recreate นะครับในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ ซึ่ง vision สี่ อย่างที่ผมคิดเอาไว้นะครับ เริ่มแรกก็คือ elevating artistic research and performance นะครับ ก็คือในการสร้าง model center นะครับสำหรับ innovation creativity แล้วก็ interdisciplinary practice นะครับแล้วอาจจะคิดในมองว่าเราจะต้องยกระดับการวิจัยนะครับ ทั้งการวิจัยและการศึกษาไปในทางเดียวกันทิศทางเดียวกันนะครับ ก็อย่างเช่นตอนนี้เรามี museum ที่คือที่นี่ใช่ไหมครับ เราอาจจะ develop ให้มันเป็นเชิงของ global research center มากขึ้นนะครับ เรามี digital production lab อย่างเช่นที่นี่ที่จริงๆผมก็เคย มาใช้บริการบ้าง แล้วก็มามา collaborate กับนักศึกษาท่านอื่นๆ หลายๆ คนมากขึ้น แล้วก็ถ้าเราสามารถอย่างเช่น ที พี โอ เรามีการเชิญชวน artist จากหลาย ๆ ประเทศใช่ไหมครับ เราก็สามารถทำเป็น residency ที่นี่ได้ เรามีเรือนศิลปิน คือของเราพร้อมหมดแล้ว ส่วนที่สองนะครับก็ reimagining the curriculum นะครับ bridging heritage and globalization for the next generation ก็ต้องยอมรับว่าเด็กสมัยใหม่นะครับความชอบความคิดความอ่านเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการพัฒนาหลักสูตรที่ทำให้มีความ modular มีความยืดหยุ่นมากขึ้นที่ อย่างเช่น ถ้าเราจะ reinvent music theory ใช่ไหมครับ เราจะทำยังไงให้ music theory เนี่ยจำเป็นไหมจะต้องมี สี่ ตัว อาจจะมีการรวมกัน อาจจะมีการพัฒนาการข้ามศาสตร์นะครับ เราอาจจะเชิญหมอนะครับมาเล่นออเคสตรากับเรา เราอาจจะเชิญคนที่เรียนเรียนทนาย เรียน biology เรียนต่างๆเนี่ยมารวม ensemble class กับเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความที่เป็น interdisciplinary มากขึ้น เรามองว่าถ้าอะไรที่มัน unique อะครับ คืออะไรที่คนมันจับได้ อาจจะกิมมิคก็ได้หรือไม่กิมมิคก็ได้ แต่ว่าให้มันเป็น innovative research เนี่ย แล้ว impact กับ culture ของเราด้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่าน่ายินดีมาก อันนี้ก็จะเป็น course example ที่คุยกับรองวิชาการคนใหม่เอาไว้นะครับว่าอยากจะทำงานที่คอร์สที่มีการบูรณาการมากขึ้น เช่น art and entrepreneurship นะครับ music and law อย่างเช่น เราจะรู้ได้ยังไงว่า Taylor Swift เนี่ย มียอดขายที่สูงมาก เพราะว่าเขา มีมีการขายแผ่นไวนิลสี่อันเนาะแต่ต้องซื้อให้ครบเซต <laughs> ก็เลยก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่เพลงเขาก็ดีด้วยจริงๆนะครับ แล้วก็ Music and Mental Health เราสามารถบูรณาการกับ Music Therapy นะครับ แล้วก็โครงสร้างของวิชาต่างๆนะครับ ให้ให้มีความ well-being มากขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ ไอ แน่นอนเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ เอ ไอ วันก่อนเนี่ยผมก็ลองใช้ Suno ใช่ไหมครับ เราพิมพ์ prompt แค่แบบ ห้า วิ หก วินี่ได้เพลงแล้วก็เลยยังยังคุยกับเพื่อนๆอยู่ว่าเออเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยคนที่ทำเพลงหนังเนี่ย film music เนี่ย อาจจะใช้โปรแกรมนี้แล้วสามารถทำงานได้เลยทันทีนะครับ คราวนี้ จุดที่สามนะครับ amplifying world ก็คือขยายโลกออกนะครับ ขยายโลกด้วยเสียงนะครับ ก็คือเราอยากจะเพิ่มเครือข่ายที่กว้างขึ้นให้ครอบคลุมทุก generation นะครับ ทุกพื้นที่ทุกสาขานะครับ ตั้งแต่ local to international จะมีการ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนมัธยมมากขึ้นนะครับ ในการเชิญชวนให้มาเรียนที่ P College แล้วก็ undergrad แล้วก็ ต่อยอดไปเรื่อยๆนะและที่สำคัญคือ alumni connection เรามี alumni ที่ประสบความสำเร็จเยอะมาก จนคิดว่าเราควรจะต้อง recognize แล้วก็สนับสนุน แล้วก็เอากลับมาเพื่อ สร้างให้วิทยาลัยเราแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดนะครับ ผมคิดว่า วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยต้องไม่เป็นเพียงแค่สถาบันดนตรีเนาะแต่เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงวัฒนธรรมความรู้เป็นที่พื้นที่ให้ทุกคนมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะอยู่ในวงการก็ตาม สุดท้ายครับในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับ เราก็จะมองในมุมว่าเราอยากจะขับเคลื่อนพื้นที่และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้มากขึ้นนะครับ สู่อาชีพใหม่ อุตสาหกรรมใหม่ แล้วก็พลังของชาติ มีความรู้สึกว่าจาก Music School เนี่ยให้มันเป็น national platform สำหรับ Creative Industry นะครับ คือไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่ออเคสตราเท่านั้น แต่สามารถมีดนตรีที่เกี่ยวกับ Neuron Science ได้ มีดนตรีที่เกี่ยวกับ Multimedia ได้ เราสามารถจะสร้างผลผลิต Production เนี่ยไปสู่สากลได้หลายหลายๆรูปแบบเลย คือถ้าเราสามารถสร้างจุดแข็งตรงนี้ครับ ให้กับนักศึกษาแล้วก็พนักงานของเราเนี่ยให้รู้ว่า เนี่ยแหละคือมหิดลซาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราถามว่าทำได้มันจะน่าสนใจว่าเราต้องสร้างเงินได้ด้วยนะครับ เราต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงของของวัฒนธรรมไทย แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องของสากลมากขึ้นนะครับ ก็คิดถึงนี่คือพื้นที่แห่งโอกาส แล้วก็การเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ของพวกเรานะครับ มาเรียนเนี่ย คือบางทีผมจะมีความรู้สึก against กับคำคำพูดที่ว่ามาเรียนแล้วจบไปจะทำอะไรใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันควรต้องสวนทางกันก็คือเรามาเรียนแล้วเราได้อะไร แล้วเราอยากจะไปทำอะไรต่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราสามารถปลูกฝังให้ให้คนรุ่นใหม่ๆนะครับและเชิญชวนคนทุกรุ่นทุกเจเนอเรชันเนี่ยมาร่วมกันนะครับมาสร้างพื้นที่แห่งแห่งโอกาสด้วยกันผมว่ามหิดลจะเป็นที่หนึ่งคือจริงๆเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเป็น สูงขึ้นไปอีกโดยที่ไม่มีใครสู้เราได้เลย แล้วสุดท้ายนะครับก็ก็มองมุมว่าดนตรีของเราเนี่ยมันก็คือสำหรับทุกคนนั่นแหละเพื่อสังคมเพื่อชาติของเรา อยากจะเชิญชวนทุกคนครับมาร่วมกันนะครับผมก็เป็นเป็นเป็นยังดีนคนหนึ่งนะครับที่ที่พร้อมมารับหน้าที่ตรงนี้จากทั้งอาจารย์ณรงค์อาจารย์สุกรีแล้วก็คนทุกๆท่านที่ที่ที่ช่วยเหลือกันมานะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ ผม
สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา คือบทเพลงอันไพเราะที่พวกเราชาววิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกันบรรเลง และหลังจากนี้เราจะเริ่มต้นบรรเลงบทเพลงใหม่แห่งอนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมไปพร้อมกัน